สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ช่องรถยนต์มือสองภาคใต้ของเรา กลับมาอีกครั้งกับคลิปรวมรถกระบะสายทำกิน ราคาจับต้องได้ เหมาะมากๆสำหรับคนที่กำลังมองหารถใช้งานจริง ขับไปทำงาน ขับไปค้าขาย หรือใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ขอแจ้งก่อนเลยนะคะ ช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการรวบรวมข้อมูลรถจากเจ้าของโดยตรง เราไม่ได้เป็นเจ้าของรถ ไม่ได้รับมัดจำและไม่รับโอนเงินใด ๆ ทั้งสิ้น ถ้าสนใจคันไหน แนะนำให้โทรคุย ดูรถ ตรวจสภาพด้วยตัวเองที่หน้างานเท่านั้น อันนี้สำคัญมากๆ ขอเน้นย้ำกันทุกคลิปเลยค่ะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันที่คันแรกของคลิปวันนี้ คันนี้เป็น Isuzu ที เอฟ อาร์ รุ่นยอดนิยม ขึ้นชื่อเรื่องความอึด ความทน และความประหยัด ใครที่กำลังมองหากระบะไว้ทำมาหากิน หรือใช้งานแบบไม่ต้องกังวลค่าซ่อมเยอะๆ คันนี้ถือว่าน่าสนใจเลยนะคะ จากข้อมูลที่เจ้าของแจ้งมา เครื่องยนต์และเกียร์ยังทำงานได้ดี พวงมาลัย power ใช้งานคล่อง แอร์ยังเย็น ขับกลางวันไม่ทรมาน ช่วงล่างแน่น ขับแล้วไม่โยน ล้อแม็กพร้อมยางดอกยังเหลือใช้งานยาวๆ ตัวรถทรงสวย สีโดยรวมยังดูดี อาจมีรอยตามการใช้งานบ้าง แต่ถ้ามองในมุมของรถทำงาน ถือว่าเป็นเรื่องปกติ และแลกมากับราคาที่เข้าถึงง่าย เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอน ภาษีไม่ขาด รถจอดอยู่ในตัวเมืองพิจิตร และเจ้าของแจ้งว่าสามารถจัดส่งต่างจังหวัดได้ด้วยนะคะ และที่หลายคนรอฟัง ราคาคันนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ใช่ค่ะฟังไม่ผิด ราคานี้เหมาะมากสำหรับคนงบจำกัด แต่ยังอยากได้รถที่พร้อมใช้งานจริง แต่ย้ำอีกครั้งนะคะ ถ้าสนใจอย่าโอนมัดจำก่อนเด็ดขาด ให้โทรคุยกับเจ้าของ นัดดูรถ ตรวจสภาพ แล้วค่อยตัดสินใจด้วยตัวเอง ปลอดภัยที่สุดค่ะ เดี๋ยวคันต่อไปในคลิปนี้ยังมีรถสายทำกินราคาน่าสนใจอีกหลายคัน ดูต่อกันยาวๆได้เลยนะคะ
ต่อกันเลยนะคะ คันถัดมาคันนี้เป็นรถกระบะอีกหนึ่งตัวที่เหมาะกับคนสายใช้งานจริงๆ Mitsubishi Triton แบบแคปปี สองพันสิบสี่ เครื่องเบนซินติดแก๊ส แอล พี จี มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอเล่าแบบคนดูรถเป็นหลักก่อนเลยนะคะ รถคันนี้เจ้าของแจ้งมาว่าเครื่องกับเกียร์ยังทำงานปกติดี ระบบไฟฟ้าทั้งคันใช้งานได้ครบ ช่วงล่างแน่น ขับทางไกลได้สบาย ไม่ใช่รถจอดทิ้งไว้ ภายในถือว่าสะอาดน่าใช้งาน แอร์เย็นฉ่ำ แบบที่ขึ้นรถแล้วไม่ต้องลุ้นให้เหงื่อออก สีตัวรถยังสวยเต็ม เจ้าของบอกว่าเป็นหน้าเดิมหลังเดิมไม่ได้ชนหนัก อันนี้แนะนำว่าถ้าใครสนใจยังไงก็ไปดูรถจริงด้วยตาตัวเองนะคะ จะได้สบายใจที่สุด จุดที่น่าสนใจของคันนี้คือเป็นรถใช้งานประจำ ขับทุกวันไม่ใช่รถแต่งโชว์ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองหากระบะไว้ขนของ ทำงานหรือวิ่งรับจ็อบทั่วไป คันนี้ถือว่าเข้าข่ายเลย และขอเน้นย้ำตรงนี้อีกครั้งนะคะ ช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางนำข้อมูลจากเจ้าของรถ มานำเสนอให้ผู้ชมเท่านั้น ไม่ได้เป็นผู้ขายและไม่ได้รับมัดจำใด ๆ ทั้งสิ้น ถ้าจะซื้อจะดูรถ ต้องนัดดูหน้างาน เจอรถ เจอคน เจอเล่มจริงเท่านั้น ห้ามโอนเงินล่วงหน้าเด็ดขาด รถคันนี้เจ้าของเปิดให้ดูรถได้แถวรังสิตคลองสี่ มีวิดีโอคอลให้ดูรถก่อน และมีบริการจัดส่งถึงหมาย รายละเอียดการติดต่อขึ้นอยู่บนหน้าจอแล้วนะคะ ใครสนใจลองโทรคุยเอง ดูรถเอง ตัดสินใจด้วยตัวเอง จะได้ไม่พลาดและไม่เสียเงินฟรีค่ะ
คันต่อมานะคะ รถอยู่ลำปาง ราคาเบาๆ แค่ เจ็ดหมื่น บาท จากรูปที่เจ้าของลงไว้ รถคันนี้น่าจะเป็น Isuzu Dragon Eye ค่ะ แต่ต้องบอกกันตรงๆเลย ข้อมูลมีน้อยมาก รูปก็มีไม่กี่รูป ภาพที่ถ่ายมาไม่ได้ถ่ายสวย ไม่ได้จัดไฟ เป็นการถ่ายแบบบ้านๆ เหมือนคนใช้รถจริงถ่ายเอง ข้อดีคือเราเห็นสภาพรถตามจริง ไม่ได้แต่งภาพ ไม่ได้ปิดตำหนิ ส่วนรายละเอียดลึกๆ เรื่องเครื่อง เรื่องเกียร์ อันนี้แนะนำว่าโทรคุยกับเจ้าของโดยตรงดีที่สุดค่ะ ราคานี้เหมาะกับคนที่อยากได้รถไว้ใช้งาน เอาไปทำสวน ทำไร่ หรือซื้อไปซ่อมใช้ยาวๆ ถ้าใครอยู่ใกล้ลำปาง แนะนำให้ไปดูรถกับตา ฟังเสียงเครื่องแล้วลองขับเองจะชัดที่สุดค่ะ สนใจติดต่อเจ้าของรถได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า คลิปนี้เอามาเล่าให้ฟังตามข้อมูลที่มี การตัดสินใจอยู่ที่คุณนะคะ
คันต่อมานะคะเป็นกระบะสายใช้งานอีกหนึ่งคันที่หลายคนถามหากันบ่อย Chevrolet Colorado Smart Cab สองจุดห้า แอล ที แซด เจ็ดสิบเอ็ด ปี สองพันสิบสาม ต้องบอกก่อนเลยนะคะ รถคันนี้เป็นข้อมูลที่เจ้าของรถส่งมาให้ทางช่องเท่านั้น เราทำหน้าที่รวบรวมและนำเสนอเพื่อให้ทุกคนใช้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจค่ะ รุ่นนี้เป็น Smart Cab เครื่องดีเซล สองจุดห้า เกียร์ธรรมดา จุดเด่นคือช่วงล่างที่ค่อนข้างแข็งแรงตามสไตล์โคโลราโด เหมาะกับงานบรรทุกใช้งานประจำวัน หรือสายทำกินที่ต้องการรถอึดๆ ไว้ใช้งานยาวๆ เครื่องยนต์ดีเซลคันนี้ เจ้าของแจ้งว่าเครื่องยังทำงานปกติ แรง มาเรียบ เกียร์เข้าออกปกติ แอร์เย็น กระจกไฟฟ้าใช้งานครบ ตัวรถเป็นหน้าหลังเดิม ไม่มีข้อมูลว่าชนหนัก สภาพโดยรวมเน้นใช้งานจริง อาจมีร่องรอยตามอายุและการใช้งาน ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของรถปีนี้นะคะ คันนี้ขายแบบตัดสดตามสภาพ ราคาที่เจ้าของตั้งไว้คือ หนึ่งแส นสองหมื่นห้าพัน บาท พร้อมเล่มเอกสารสำหรับโอน รถจอดอยู่แถวโรงพยาบาลบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี ใครอยู่ต่างจังหวัดเจ้าของแจ้งว่าสามารถวิดีโอคอลดูรถได้ และมีบริการขับรถส่งให้ถึงพื้นที่ตามตกลง ผู้สนใจต้องนัดดูรถ ตรวจสภาพ และคุยเงื่อนไขกับเจ้าของรถโดยตรงเท่านั้น เพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายค่ะ ถ้าใครกำลังมองหากระบะดีเซล ราคาจับต้องได้ ใช้งานได้จริง ไม่เน้นหรูแต่เน้นคุ้ม รุ่นนี้ก็ถือเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าพิจารณานะคะ
ต่อกันเลยนะคะ คันถัดมาคันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่หลายคนถามหากันบ่อยมาก โดยเฉพาะคนที่อยากได้กระบะเกียร์ออโต้ ขับง่าย ใช้งานสบาย ไม่ต้องเหยียบคลัตช์ให้เมื่อยขา คันนี้คือ Toyota Vigo สองจุดเจ็ด เบนซิน เกียร์ออโต้ ปี สองพันแปด ราคาที่เจ้าของแจ้งไว้คือ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ จุดเด่นของคันนี้เลยนะคะ อย่างแรกคือเป็นเกียร์ออโต้ ซึ่งในงบระดับนี้หาได้ไม่ง่าย ขับในเมืองก็สบาย รถติดก็ไม่ล้า มือใหม่หรือคนที่ไม่ถนัดเกียร์ธรรมดาน่าจะถูกใจไม่น้อย เครื่องยนต์เป็นเบนซิน สองจุดเจ็ด และที่สำคัญคือติดแก๊ส แอล พี จี หัวฉีดมาใหม่ ตรงนี้ต้องบอกตามตรงว่าเหมาะกับคนที่ใช้งานทุกวัน วิ่งงาน วิ่งไกล อยากประหยัดค่าน้ำมัน เจ้าของแจ้งว่าเครื่องยังดี เกียร์เปลี่ยนนุ่ม ไม่มีอาการกระตุก ช่วงล่างนะคะ เจ้าของบอกว่าแน่น ปล่อยมือได้ รถขับตรง ไม่ดึง ไม่ดื้อพวงมาลัย แอร์ยังเย็น กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ สภาพโดยรวมภายในยังดูเรียบร้อย ภายนอกสีสันยังสวยอยู่ มีริ้วรอยตามอายุการใช้งานบ้าง อันนี้พูดกันตรงๆตามสภาพจริง แต่ไม่มีประวัติชนหนักและไม่เคยจมน้ำ ตามข้อมูลที่เจ้าของแจ้งไว้ เอกสารพร้อมโอน ภาษีถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และคันนี้ขายสดราคา หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาท เจ้าของแจ้งว่าสามารถรับเทิร์นรถได้ด้วย รถจอดอยู่ที่ซอยเรวดี สิบเก้า จังหวัดนนทบุรี สามารถวิดีโอคอลดูรถได้ และต่างจังหวัดมีบริการจัดส่ง แต่ขอย้ำตรงนี้นะคะ ช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำข้อมูลรถจากเจ้าของมาให้ผู้ชมได้รับชมเท่านั้น เราไม่ได้เป็นเจ้าของรถ ไม่ได้รับเงินแทนใครทั้งสิ้น และที่สำคัญที่สุด ห้ามโอนมัดจำเด็ดขาด ไม่ว่ากรณีไหนก็ตาม แนะนำให้ไปดูรถ เห็นคันจริง จับคันจริง คุยกับเจ้าของโดยตรง ตรวจสอบเอกสารด้วยตัวเองทุกครั้ง เพื่อความสบายใจของผู้ซื้อค่ะ ถ้าสนใจคันนี้ติดต่อเจ้าของรถโดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม ห้า สี่ เก้า หนึ่ง สาม คุณพล
แล้วก็มาถึงคันสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ คันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆ จากข้อมูลที่เจ้าของส่งมาโดยตรงค่ะ เป็น Mitsubishi Triton Plus สองจุดสี่ จี แอล เอส เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบสี่ ขอหยุดหายใจนิดนึงนะคะ เพราะคันนี้ราคาน่าสนใจมากจริงๆ เจ้าของแจ้งไว้ว่า รถใช้งานจริง ขับทางไกลได้สบาย ลองคำนวณให้ฟังง่ายๆนะคะ ระยะทางประมาณ สี่ร้อย กว่ากิโล ใช้แก๊ส แอล พี จี แค่ประมาณ ห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง ถ้าใครมองหารถไว้ทำมาหากิน หรือใช้เดินทางบ่อยๆ คันนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยค่ะ สภาพโดยรวมเจ้าของบอกว่ารถยังขับดี เครื่อง สองจุดสี่ ไม่จุกจิก ดูแลง่าย เป็นรถบ้านไม่ใช่รถประมูล ราคาที่เจ้าของตั้งไว้คือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และยังเปิดให้คุยต่อรองกันได้หน้ารถค่ะ จุดสำคัญตรงนี้ขอพูดชัดๆ อีกครั้งนะคะ ช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางนำข้อมูลรถจากเจ้าของมานำเสนอให้รับชมเท่านั้น ไม่ได้รับมัดจำ ไม่รับโอนเงินแทนใครทั้งสิ้น ถ้าสนใจจริงๆ แนะนำให้ไปดูรถด้วยตัวเอง ลองขับเอง คุยกับเจ้าของรถโดยตรง สบายใจกว่าทุกฝ่ายนะคะ รถคันนี้นัดดูได้ที่ หมู่บ้านสิริเพลส เมกาบางนา เบอร์ติดต่อเจ้าของขึ้นให้บนจอเรียบร้อยแล้วค่ะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นรถกระบะสายทำกิน ราคาจับต้องได้ในคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบแนวทางแบบนี้ กดติดตามช่องไว้ได้เลย คลิปหน้าเราจะรวมรถอะไรมาให้ดูกันอีก ฝากติดตามด้วยนะคะ